คลิปวิดีโอนี้นะคะ เรากำลังจะไปกินตามท่านชัชชาติค่ะทุกคน เมนูที่ท่านชัชชาติเนี่ยบอกว่าอร่อยมาก
รสชาตินี้มันหากินยากนะ
อร่อยจริงว่ะ เมนูนี้เด็ดจริงต้องตามรอย สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันนะคะ ที่ช่อง Amy Kitiya นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรากำลังจะไปกินนะคะ ตามท่านชัชชาติค่ะทุกคน เมนูที่ท่านชัชชาติเนี่ยบอกว่าอร่อยมากแล้วคนก็แบบแชร์กันกระหน่ำ summer sale นะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อจ้ะเดี๋ยวเรานะคะกำลังจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าเขาเนี่ยมีเมนูอะไรกันบ้าง กว่าจะไปถึงก็ประมาณ 20 นาทีนะคะ วันนี้แอมลงมาแค่น้องสกินแคร์นะคะของแอมโกลอันนี้เนี่ยก็จะช่วยนะคะ ลดจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ใครเนี่ยที่มีปัญหานะคะ ผิวไม่ชุ่มชื้น รูขุมขนกว้างนะคะ หรือว่าผิวไม่กระจ่างใสเนี่ยบอกเลยว่าใช้เลยมันดีมากแล้วก็ยอดขายถล่มทลายนะคะ ลูกค้ากลับมารีวิวให้เยอะมากนะ อันนี้เนี่ยราคาน่ารักมากนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรขวดละ 349 บาท ส่งฟรีไปด้วยนะคะ แต่ยังไม่พอค่ะ ใครนะที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจัดไปเลย 4 ขวดแค่1,000 เดียว ตกขวดละ 250 บาทสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วอยากลองน้องแอมโกนะคะ เซรั่มหน้าใสลดจุดด่างดำคูณ 3 นะคะ ก็ทักไปได้เลยนะคะ ที่เพจแอมโกลได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวแอมนะคะ ลงสกินแคร์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแต่งหน้านิดๆหน่อยๆบนรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคะ ไปค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เรามาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ ก็คือร้านนี้เลยเจริญสุขโภชนานะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อเกาเหลาเนื้อตุ๋นต่างๆค่ะ ซึ่งร้านเนี่ยเขาเปิดมาทั้งหมด 56 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เปิดมาทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็คือยังอยู่นะ ไม่เคยย้ายร้าน ไม่เคยเปลี่ยน location นะคะ แล้วก็มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่สำคัญก็คือบอกเลยนะคะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ที่แบบใช้สูตรแบบตุ๋นยาจีนทุกคนนะคะเขาเป็นสูตรแบบพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกินนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ที่นี่ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ แล้วขอบอกเลยว่าโต๊ะที่เรานั่งเนี่ยเราได้โต๊ะเดียวกับท่านผู้ว่านะจ๊ะเก้าอี้ตัวเดียวกันด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะแล้วนะแล้วก็ต้องมาจองบัตรคิวนะคะ รับบัตรคิว ซึ่งร้านเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ประชาสงเคราะห์ 24 นะคะ ตรงหน้าซอยเลยนะ ก็สามารถมากันได้นะคะ แล้วก็จะมีไลน์แมนมีอะไรต่างๆนะทุกคนแต่เดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะกันเลยค่ะ ไปค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มานั่งที่โต๊ะแล้วนะจ๊ะ จะบอกว่าร้านก็คือเต็มให้น้องเนี่ยมารับบัตรคิว มารับบัตรคิวได้บัตรคิวที่เท่าไหร่ 27จ้าแล้วรอประมาณกี่นาทีถึงจะได้กิน
พอเกือบครึ่งชั่วโมง
เกือบครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครมาแนะนำว่าให้มาแต่เช้า ซึ่งที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าทั้ง LINE MAN นะคะ แล้วก็มีแบบมอไซค์อะไรอย่างเงี้ย มากันเยอะมาก ต่อแถวกันเยอะมาก แล้วก็โต๊ะเต็มทุกโต๊ะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราสั่งนะคะ เป็นเมนูของท่านชัชชาติ และตรงนี้ที่แอมนั่งเนี่ยก็คือผู้ว่านั่งตรงนี้นะจ๊ะ เรานะคะสั่งเมนูท่านชัชชาตินะก็คือไส้เอ็นเปื่อยนะจ๊ะที่เป็นแบบว่าเมนูที่ท่านชอบนะ แต่ว่าวันที่ท่านมาที่มาถ่ายมาไลฟ์เนี่ยก็คือไส้หมด แต่ว่าวันนี้เราสั่งไส้ไปด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ซึ่งจะบอกว่าตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่เห็นทางร้านเขาหยุดทำเลยนะ เพราะว่าคนเยอะจริงๆทุกคน เดี๋ยวให้น้องนะคะ ถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูนิดนึงเนาะว่าแบบว่าเป็นยังไงแล้วก็น่าทานแค่ไหนนะคะ ทุกคนค่ะซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็กำลังรออาหารอยู่นะ จะบอกว่าพี่ๆเนี่ยเขาก็เดินมาบอกนะคะ บอกว่าแบบร้านเนี่ยจริงๆเปิด8โมงนะคะ8โมงแล้วก็เลิกประมาณ5โมง5โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจะหมดเร็วนะคะ แล้วก็วันเนี้ยขณะที่เรารออยู่เดี๋ยวเราจะขอเมาส์มอยนิดนึงว่าทุกคนอาจจะเห็นว่าแอมกินเยอะใช่ไหมแต่ว่าช่วงเนี้ยก็คือแอมมีน้องเนาะ แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่ได้ตั้งครรภ์ไม่ได้ให้นมบุตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีปัญหานะคะ เรื่องน้ำหนักเยอะหรือว่ากินเยอะนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะลดไม่ลงมีพุงนะคะ แนะนำเลยว่านี่จัดอมรีไฮไฟเบอร์นะคะ ก่อนนอนบอกเลยว่าเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกนะคะ ลูกค้ากลับมาสั่งซื้อเยอะมากและที่สำคัญนะคะ อันนี้อร่อยทุกคนไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ไปสั่งในเพจอมรีไทยแลนด์แล้วแคปนะคะ แคปหน้าของแอมเนี่ยในคลิปวิดีโอนี้นะคะ สั่ง2กล่องนะคะ แอมจะให้น้องแอดมินนะคะ ใส่ของแถมไปให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปสั่งกันได้เลยนะคะ ราคาน่ารักมากแค่กล่องละ590นะคะ เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกนะคะ คือ เดี๋ยวจะแปะรีวิวไว้ตรงนี้นะคะ ไปดูกันได้นะคะ ก็เมาส์มอยเนาะเพราะว่าเนี้ยถือว่าเก็บแต้มบุญช่วงที่ยังไม่ได้ตั้งครรภ์อะไรเงี้ยเราก็กินตลอดนะคะ ก็เลยทำให้เราอ่ะหุ่นไม่เพลนะแล้วก็ไม่อ้วนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือต้องงดก่อนนะเพราะว่าตั้งครรภ์นะแต่ว่าอยากมาบอกทุกคนนะคะสำหรับใครที่แบบกลัวว่าแบบน้ำหนักขึ้นหรือมีพุงหรือว่า กินยังไงก็ไม่ลดสักทีนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรานะคะรอก๋วยเตี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าคิวค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าก๋วยเตี๋ยวท่านชัชชาติจะเป็นยังไงค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ อาหารก็มาแล้วนะจ๊ะซึ่งเราเนี่ยสั่งมาทั้งหมด3เมนูด้วยกันนะจ๊ะอย่างแรกเลยนะคะ คือเมนูท่านชัชชาตินะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเอ็นเปื่อยแล้วก็ไส้จ้านี่น่าทานมากเลยนะคะ ก็คือใส่มาแบบถ้วยใหญ่นะทุกคนไม่เล็กนะคะ คือใหญ่นะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวที่นี่เนี่ยคือเริ่มแค่ชามละ60 บาทนะจ๊ะแล้วก็อีกอันนึงนะคะ ที่เราสั่งมาเนี่ยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กมีเนื้อสดมีลูกชิ้นมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแบบรวมนะคะ แบบรวมเนี่ยให้ดูนิดนึง มีทั้งเอ็น มีสบาย มีตับ แล้วก็มีไส้ มีอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าใครชอบกินแบบรวมเนี่ยแอมถือว่าร้านเนี้ยเขาค่อนข้างให้หลากหลายดีนะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองเมนูท่านชัชชาติดีกว่าว่า อร่อยแค่ไหนเป็นยังไงนะคะ ให้ดูน้ำจิ้มนิดนึงที่นี่เนี่ยเขาจะมีน้ำจิ้มนะคะ จะเป็นน้ำจิ้มพริกแบบนี้ เป็นน้ำจิ้มแบบนี้จ้ะ เราก็จะเอาไว้จิ้มนะคะ กับพวกไส้อะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมหน่อยนะว่าเป็นยังไงนะคะ นี่น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะลองอย่างแรกเลยนะคะ คือไส้ที่วันนั้นท่านชัชชาติมาแล้วคือบอกว่าไส้หมด
แต่เสียดายวันนี้ไส้หมด
ไส้เปื่อยมาก เปื่อยแบบละมุนอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ ลองชิมน้ำซุปหน่อยค่ะ เฮ้ยน้ำซุปเขาอร่อยจริงอ่ะ นี่คือกินแบบยังไม่ได้เติมนะ ไม่ได้เติมอะไรเลย เป็นซุปแบบตุ๋นยาจีนนะคะ มาลองนี่หน่อยค่ะ เอ็น จะกินแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มเลยนะคะ เอ็นก็คือแบบเปื่อยๆนิดนึงนะ อร่อยจริงว่ะละลายไปเลยอ่ะ ปกติเอ็นมันจะต้องแบบกรึบๆนิดนึง แต่ร้านนี้ก็คือละลายไปเลย ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมแบบเขาถึงบอกว่ามันอร่อยอ่ะ มาลองสุดท้ายนะคะก็คือ นี่จ้ะ เนื้อเปื่อยจ้ะ ชิ้นใหญ่อยู่นะ ชิ้นแบบฟินๆนะคะ เดี๋ยวลองชิมแบบไม่ใส่น้ำจิ้มนะ อร่อยจริงอ่ะ ถ้าเกิดคะแนนเต็ม10นะ ให้10คะแนน อร่อยมากเลย น้ำซุปเขา แล้วก็ทุกอย่างคือ เด็ดเด็ดจริง เดี๋ยวเราจะขอกินนะคะ ซึ่งปกติแอมจะเป็นคนชอบกินแบบรสจัดเนาะ จะชอบใส่พริกนิดนึงทุกคนมาค่ะ เขาเป็นพริกแบบคั่วเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างเผ็ดนะ ทางร้านเขาก็คือแบบแนะนำว่าให้ใส่แต่น้อยนะจ๊ะ ลองชิมหน่อยว่าน้ำใส่พริกจะเป็นยังไง พริกเผ็ดจริง ใครมานะแนะนำว่าอย่าใส่พริกเยอะนะคะ แนะนำนะใครจะมากินเนี่ย ที่ห้ามพลาดเลยคือไส้อร่อยมากไส้คือเด็ดจริงไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมแบบไส้หมดก่อนอย่างอื่นนะคะโคตรเด็ด นี่ค่ะลูกชิ้นเนื้อนะคะของทางร้าน เดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นยังไงนะ ลูกชิ้นก็ดี เป็นลูกชิ้นเนื้อหนึบๆกำลังดีอ่ะไม่แป้งอ่ะเพราะเวลาเรากินลูกชิ้นแป้งเราจะรู้ว่ามันแป้งอ่ะแต่อันนี้ก็คือไม่แป้งนะคะอร่อย น่าต้องมาซ้ำนะ คือ ตั้งแต่เรามานั่งนะคะ ก็คือร้านเต็มตลอดแล้วก็ GrabFood LINE MAN โรบินฮูดก็คือ วนเวียนกันอยู่หน้าร้านนะคะทุกคน อร่อยมาก เป็นแบบ เด้งเด้งเด้งมากเลยอะ ถ้าเกิดมาร้านนี้นะแนะนำว่า จะเอาอะไรสั่งเผื่อไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่ารอเนี่ยเมื่อกี้เราเฉพาะเรารออาหารอย่างเดียวน่าจะครึ่งชั่วโมงได้นะ ครึ่งชั่วโมงได้นะทุกคนเพราะว่าเขารันตามคิวนะคะแล้วก็ คนเนี่ยมาเยอะมากคือแบบคนมาเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นนะคะแนะนำว่า สั่งเผื่อไปเลยแล้วก็จะกินเนื้อนะจ๊ะจิ้มน้ำจิ้มหน่อย มันจะได้เผ็ดๆนิดนึง เมนูนี้เด็ดจริง ต้องตามรอย เดี๋ยวจะให้น้องๆนะคะลองกินก๋วยเตี๋ยวกันหน่อยแล้วให้คอมเมนต์ว่าอร่อยจริงไหมถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวนะนี่นะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวเขาก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะกินแบบไม่ปรุงนะคะ
อร่อย
นัวมากแล้วก็มันหอมหอมน้ำซุปค่ะ
เมื่อกี้แอบกินเนื้อชิ้นเล็กๆเข้าไปแบบ นุ่มมากแต่แบบเปื่อย
นี่ขนาดยังไม่ปรุงนะคะคือเด็ดขนาดนี้
คือตอนแรกอะคิดว่าแบบเป็น feel แบบตุ๋นยาจีนมันต้องแบบเหม็นยาจีนเปล่าแต่นี่ไม่เลยนะ
เนื้อเปื่อยมาก
ปกติอะเวลากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ มันต้องเคี้ยวนานแต่ว่าอันเนี้ยมันเข้าปากแล้วมันก็แบบไปเลย
สองคำ
ลื่นไปเลย
ละลายจ้าละลายมาหนึ่งนะจ๊ะน้องบอกว่าไม่ปรุงแล้วนะคะกินเลย เอาจริงนี่ว่าร้านเนี้ยไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะแต่นี่เป็นคนแบบติดกินเผ็ดไงก็เลยแบบต้องปรุงนิดนึงเดี๋ยวมันแบบไม่ถูกใจอะไรอย่างงี้นะคะชอบกินเผ็ดนี่ค่ะ ไส้นะคะ จิ้มน้ำจิ้มขลุกขลิก อร่อย จริงๆนี่ว่าเดี๋ยวถ้าครั้งหน้ามาลองอ่ะอยากมาลองเป็นแบบ รวมทุกอย่างเพราะว่าคือตั้งแต่นั่งกินอ่ะ ทุกอย่างคือเปื่อยหมด อร่อยหมด นี่ว่าถ้าเกิดสั่งแบบรวมๆนี่ว่าน่าจะอร่อยทุกอย่างนะ อร่อยเด็ดจริง
ขึ้นแท่น
<laughs> ฮะ
ขึ้นแท่นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบดวงใจ
เนาะ น้องบอกว่าขึ้นแท่นร้านก๋วยเตี๋ยวในดวงใจนะคะ เหมือนที่เราบอกว่าเราอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาหลายร้านมาก แต่ร้านนี้แม่งอร่อยจริงเว้ยทุกคน
นัว
เนาะเจริญสุขโภชนานะทุกคนอยู่ประชาสงเคราะห์24นะจ๊ะ
ใครมาไม่ได้ก็สั่งพวกแบบ
ใครมาไม่ได้ก็สั่ง Delivery มีแก๊ปมีโรบินฮูดมีไลน์แมน ก็คือมีครบจ้ะจะได้กินช้าหน่อยนะเพราะว่าคิวมันยาวจริง เดี๋ยวเก็บตังค์กันเลยดีกว่าจ้ะ
น้องบอกเราดีใจมากเลยนะ
จริงเหรอ เจ้าของร้านบอกว่าดู YouTube แอมด้วยเจ้าของร้านก็คือสวยหน้าเป๊ะมาก <laughs> เท่าไหร่คะ
300 160 460 480 500ค่ะทั้งสองคนนะคะ ใช่ค่ะ516 บาท
นี่ค่ะขอบคุณค่ะ เจ้าของร้านก็คือหน้าเป๊ะมาก เดี๋ยวจะรอดูนะคะ ว่าต่อไปท่านชัชชาติเนี่ยเขาจะไปรีวิวร้านไหนอีก ถ้าร้านไหนมีแชร์เยอะๆเดี๋ยวเราจะตามไปกินว่า เด็ดจริงหรือเปล่า แต่ว่าร้านนี้คือเด็ดจริงนะ อยากให้ทุกคนมาลองจริง อร่อยจริงแล้วก็ราคาเริ่มต้นแค่60 บาทนะคะ ถ้าเกิดว่า เป็นเกาเหลาก็มีตั้งแต่70ถึง100 บาทนะคะ ขอบคุณนะคะ ขายดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 วันนี้จะขอตัวไปก่อน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย ครั้งหน้าจะไปกินร้านไหนที่ไหนอะไรยังไง ก็อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย